Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ Bone แปดศูนย์แปดครับผมนะครับนอกกับเกมเซ็กซี่อีกแล้วนะผู้ชมนะน้องหมวยเซ็กซี่ครับผมทุนที่สามร้อยครับผู้ชมนะก็จะมาเล่นอย่างแบบมีสติสตางค์แล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะมาผมเปิดแรกขอไปที่สองร้อยกันแล้วกันนะครับเนาะขอสักสองร้อยพอมาอ่ะที่น้ำเงินครับผมจัดไปครับผม ไหลแน่นอนนะผมมาลักษณะนี้แม่งไหลแน่นอน อ่ามาดิ โอ้โหไม่ชอบตรงแม่งดีลาผู้ชมนะ ดูดิมันหมดเวลาตั้งนานแล้วมันควรจะเปิดนะดูดิ โยกย้ายใส่หัวครับผมโอ้โหเอาดิเปิดมาหนึ่งแต้มครับผมกับสิบแต้มมาหน้าเจ็ด เราเจ็ดครับผมมันสีครับผมหลังบ้านอย่าแปดอย่าเก้าขอร้องเถอะน้องเออทำมือแบบนี้ก็โดนครับผม โอ้โหแต่มันไม่เห็นขึ้นให้คุณผู้ชมวะ มันไม่เห็นปริ้งให้แต่ว่ามันขึ้นอยู่นะยอดจำนวนเงินห้าร้อยเข้ามาแล้วครับผมอ่ะโอเคครับผมไม่ขึ้นไม่เป็นไรขอแค่เงินอย่าขาดก็พอครับผม หน้าทะลุมากคุณผู้ชมปกติผมจะกลัวแถวนี้มากนะ เทแม่งเลยคุณผู้ชมนะอ่ะห้าร้อยแม่งเลยครับผมอย่าไปกลัวน้ำเงินใส่ไปครับผมมา จัดดูหน่อยดิ อันนี้มันตัดแถวที่สองนะคุณผู้ชมนะแถวที่ห้าแม่งก็น่าจะตัดนะ ถ้าเกิดเป็นเขาไพ่หลักก็คงตามนะขอบอยู่ไหนครับผมขอบอยู่ไหนอยู่นี่ครับผมเรียบร้อยโอ้โห หนึ่งพันครับผมสวยเออ พอได้เล่มไม่ชมนะ ไหลเป็นน้ำครับผม <laughs> เปิดนี้ผมว่าแม่งไหลต่ออีกแน่นอนผู้ชม เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นการขึ้นแถวใหม่นะตอนนี้มันเป็นแดงสามน้ำเงินหนึ่งผู้ชมนะ ผมก็จะเสียบแม่งเลยน้ำเงินไปครับผมห้าร้อยอ่า save ไว้ห้าร้อยครับผมการเดินนะ ถ้าได้กำไรมาเยอะแล้ว save ห้าร้อยแบ่งสักครึ่งหนึ่งครับผมอย่าไปเทหมดนะผู้ชมพลาดมาเดี๋ยวงานเข้าครับผมเสียดายผู้ชม โอ้โหแม่งผิวปากหรือยังไงวะเนี่ย เปิดนี้ว่าจังไดสองแต้มโอ้โหเอามันศูนย์ เออแปดหลังเรียบร้อยแปดต่อหนึ่งโชกมาดีหนึ่งพันสวยแม่งโบนัสแตกอีกผู้ชม โอ้โหแล้วเรามั่นใจที่เต็งแล้วผู้ชมเราไม่ต้องไปใส่โบนัสแล้วกันผู้ชม เปลืองครับผม เปลือง อ่า ลงแถวสองแม่งต้องตัดกันแน่นอนผู้ชมก็เป็นน้ำเงินอีกนะ ผมว่าก็ต้องเป็นน้ำเงินอีกเพราะว่าแถวบนอ่ะแถวแรกอ่ะมันแดงสองน้ำเงินสองอันนี้ก็ต้องเป็นน้ำเงินสามผู้ชมน้ำเงินสามแดงหนึ่งอยู่แล้วแถวหนึ่งกับแถวสองมันตัดกันอยู่แล้วผู้ชม มันจะไม่คู่ทั้งคู่ผู้ชมนะถ้าแถวไหนขี้ก็อีกแถวหนึ่งคู่ผู้ชมคิดง่ายๆ แต่ถ้ามองเข้าไพ่หลักก็ยาวอ่า จังไดครับผมจังไดครับผมจังไดครับผมโอ้โหแม่งขอบหลังบ้าน เก้าแต้มเรียบร้อยเออโบนัสก็แตกไปอีกดิโอ้โหแม่งเก้าศูนย์ อือหือเอาทุนสามร้อยมายืนหยัดอยู่ที่สองพันแล้วผม เอาการอยู่ครับผมแถวที่สามน่ากลัวคุณผู้ชมเราไม่รู้ว่ามันจะมารูปคู่หรือขี้ครับผมแถวนี้น่ากลัว น่ากลัวมากคุณผู้ชมแถวนี้ ดูไปครับผมดูไปก่อน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่คุณผู้ชมนะ แต่ว่าก็ควรจะพอแล้วนะผมก็พอที่สองพันขอดูมันไม้หนึ่งแล้วกันนะผมว่ามันจะตัดอะไรแต่ไม่ตามแล้วผมหยุดที่สองพันพอนะผู้ชมนะหยุดที่สองพันพอครับผม อะไรเอ่ย โอ้โหน้ำเงินว่ะผู้ชมมารูปคู่ครับผมอ่ะ โอเคครับผมเราก็เอาแค่สองพันพอแล้วผู้ชมไม่ต้องไปฝืนไปต่อเอาจนถึงหมื่นนะผู้ชมนะก็ทุนหลักร้อยนะรุ่นสามร้อยอยู่ที่สองพันก็โอเคแล้วครับผมนะครับเนาะอ่ะก็สำหรับบนแปดศูนย์แปดผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ